สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้นะเป็นวันเสาร์วันหยุดของข้อยเนาะ แต่ว่าพ่อใหญ่วินัยน่ะเลาลาป่วย เพราะว่ามื้อนี้น่ะหมอนัดเลาไปเอ็กซเรย์ตับปอดนี่ล่ะ หมอนัดตอนเที่ยงตอนเช้าก็เลยพากันตื่นแต่เช้ามากรอกขนม เรื่องของเรื่องก็คือขนมนี่ลูกค้าจองไว้ปีใหม่ ก็เลยพากันมากรอกไว้แล้วก็นับจำนวน รับมาจำนวนจำกัดแฮงแบบว่าบ่เอามาหลายหั้นนะ เบิดก็คือเบิดผู้ใดสั่งบ่ทันก็บ่ได้กินไปจั่งซี้ <laughs> กองนี่นี่ยี่สิบโลสิไปส่งลูกค้ามื้อนี้เป็นลูกค้าประจำสิสั่งขนมนำข้อยทุกงวดเลยละยี่สิบ
ก็ เพิ่นสิ
สามสิบโล รอบนี้นะเพิ่นสั่งยี่สิบโลข้อยก็เลยสิเอาไปส่งเพิ่นตอนแลงบ่แม่นตอนแลงกลับจากหาหมอนี่ล่ะก็เลยสิแวะส่งเลาเลยมันเป็นทางผ่านพอดีเลยสิขนขนมขึ้นรถไปนำรอบนี้ข้อยสั่งขนมมาหนึ่งร้อยเก้าสิบโล
ก็เลย
ยอดจองเต็มเบิดแล้วเพราะว่าเขาเจ้าสิเอากลับบ้านปีใหม่เขาก็สิสั่งผู้ละสิบโลห้าโลแปดโลเจ็ดโลข้อยน่ะสิเอากลับอุบลประมาณห้าถุงใหญ่เพราะว่าลูกค้าอยู่ทางบ้านเขาก็สั่งจองไว้นำหั้นนะข้อยก็สิถือมาให้เขาเจ้าข้อยก็ขายส่ำเก่าที่ข้อยขายอยู่นี่ล่ะโลละร้อยข้อยปิดจองขนมแล้วเด้อขนมข้อยเบิดแล้ว
ข้อย
<laughs> ผู้ใดสิจองมานำก้นนี่บ่ได้กินแล้ว ปีใหม่นี่ข้อยขนของกลับหลายแฮงเต็มรถกระบะอาญะเนาะบ่มีปีใดข้อยสิได้แล่นรถเปล่าจักเทื่อปีใดปีใดที่ข้อยกลับบ้านก็เต็มรถอาญะคือเก่าปีนี้ก็เต็มรถข้อยก็เลยใส่น้องสาวข้อยมาเอาขนมกลับไปก่อนมื้อนี้พ่อใหญ่วินัยหมอนัดเลาเอ็กซเรย์ตับข้อยก็เลยมารอเลาอยู่ในฮ่มไม้ข้างโรงพยาบาลนี่แหละลมเย็นเย็นรอประมาณสองชั่วโมงพุ่นเนาะไปนั่งรอสองคนกับพะโล้พอกลับจากโรงพยาบาลแล้วก็สิมาส่งขนมผีคนนี้เพิ่นเป็นลูกค้าประจำข้อยนะเพิ่นสั่งไว้ยี่สิบโลพอส่งขนมแล้วก็สิพากันมาแวะกินข้าวเที่ยงบาดนี้บักอย่างคักเนาะข้อยแวะกินก๋วยเตี๋ยวข้อยก็ลืมถ่ายก็สิตัดภาพมาตอนแลงเลยบาดนี้กับข้าวแลงข้อยก็สิบ่พ้นเมนูย่างคือเก่ามื้อนี้พ่อใหญ่วินัยเลาซื้อหมูสามชั้นน่ะมาย่างตอนบักใหญ่หนึ่งส่ำหน้าข้อยนี่สองตอนแล้วเลาก็ซื้อหอยแครงมาข้อยนำหอยแครงก็หน่วยบักใหญ่คักส่ำกำปั้นนี่เลาซื้อมาให้ครึ่งโลครึ่งโลก็สิได้ประมาณห้าหน่วยหกหน่วยนี่แหละมันหน่วยใหญ่หลาย
นี่ หิวข้าว
<laughs> ก็สิคือเก่าข้อยกับพะโล้ก็สินั่งท่ากินแผนกย่างก็สิเป็นพ่อใหญ่วินัยเลารับหน้าที่ทุกอย่างเลยตั้งแต่แผนกดังไฟพู้นน่ะดังไฟตำน้ำจิ้มล้างผักจนมาฮอดแผนกย่างเลาเฮ็ดเองเบิดเลยข้อยกับพะโล้ก็มีหน้าที่นั่งกินเนาะพะโล้น่ะมันแอวข้อยมันอยากลงจากเก้าอี้ <laughs> ลงจากเก้าอี้ก็บ่เป็นเด้ข้อยก็งงๆจับดากก็บ่ได้จับก้นก็บ่ได้ญ้อนว่าเครียดให้แม่แม่บ่พาลงเก้าอี้หั้นนะ <laughs> นับประสาเก้าอี้เตี้ยๆน่ะมันก็บ่โดดลงเองเดะบาดนี้พ่อใหญ่วินัยเลาทนเห็นบ่ได้เลาก็มาอุ้มมันลง <laughs> สามชั้นย่างเอามาห่อผักห่อผักสลัดนี่โคตรแซ่บเลยข้อยซื้อผักมาจากพี่อยู่โรงงานเลาห้าสิบบาทได้บักหลายผักสลัดคอดน่ะแม่บ่ขมนำเลาปลูกใส่ลังโฟมเนาะห่อใส่หมูสามชั้นแล้วก็ใส่หอยแครงแล้วก็ใส่ข้าวปุ้นเหยาะน้ำจิ้มใส่หน่อยหนึ่งนี่โอ๊ยโคตรแซ่บปานหยังเลยฟ้าวกินแล้วก็ฟ้าวนอนเพราะว่ามื้ออื่นพ่อใหญ่วินัยน่ะหมอนัดเลาอีกนัดไปฟังผลบาดนี้ข้อยบอกเลาว่าข้อยบ่ไปนำเลาแล้วเด้อข้อยสิรออยู่บ้านกับพะโล้เพราะว่ามื้อนี้ข้อยน่ะไปนำเลาเลาให้ข้อยรออยู่ใต้ร่มไม้น่ะประมาณสองชั่วโมงกว่าๆพู้นแบบโดนแฮงเลาบอกข้อยว่าคนหลายบักคักเลยข้าวเช้าข้อยก็บ่ทันกินเนาะให้ข้อยไปรอตั้งแต่เที่ยงพู้นก็หิวข้าวเที่ยงตั่วเพื่อสิได้กินก็ตั้งบ่ายสองพู้นน่ะบ่ายสองกว่าๆแล้วก็มาส่งขนมเพื่อสิได้แวะมากินก๋วยเตี๋ยวเนาะมื้ออื่นข้อยก็เลยบอกว่าบ่ไปนำเลาแล้วเด้อรออยู่บ้านกับพะโล้ดีกว่าเรื่องของเรื่องก็คือข้อยน่ะลืมเอาน้ำของพะโล้น่ะไปนำพะโล้มันก็หิวน้ำหั้นนะแต่พะโล้หิวน้ำดอกข้อยก็หิวข้าวนำปลาไข่ที่ข้อยกินนี่ก็แซ่บๆเลยเนาะพี่น้องทอดกรอบๆยำฮอดกระดูกเนาะไข่เต็มท้องเลยตัวละห้าบาทเด้อนี่ยำกินเบิดเลยเทิงก้างเทิงหัวเทิงไข่เทิงเนื้อเทิงแป้งกินได้ทุกส่วนยังว่าคุ้มคัก
เอามา บ่แม่นแต่
พ่อใหญ่วินัยน่ะเลาเป็นคนบาปเดะ ข้อยนั่นบอกว่าข้อยสิลดหุ่นข้อยสิลดหุ่น เลาก็เฮ็ดแต่แนวแซ่บๆสู่ข้อยกินเนาะ <laughs> ข้อยก็เลยบ่ได้ลดหุ่นจักเทื่อ มื้อใดมื้อนั้นมื้ออื่นไปตลอดเลยบาดนี้ คำนี่นี่คำตาสวดสะใจแฮงพี่น้องแซ่บหลาย หมูสามชั้นก็ย่างสุกไปแล้วตอนหนึ่ง ตอนนี้ตอนที่สองตอนบักใหญ่ส่ำหน้าข้อยข้อยก็ยังว่า กลับบ้านปีใหม่นี่ล่ะข้อยสิไปย่างสู่พ่อใหญ่สุนกับยายวันกิน แผนในหัวนี่มีเต็มหัวเลยพี่น้องกลับบ้านปีใหม่สิเฮ็ดนั่นสิเฮ็ดนี่ เชื่อบ่ว่าถ้ากลับไปจริงๆน่ะบ่มีเวลาได้เฮ็ดอิหยังเลย สิ่งที่ข้อยคิดไว้นี่บ่ได้เฮ็ดจักอย่าง <laughs> หมู่เจ้าเป็นคือกันบ่ สิ่งที่คิดไว้ว่าสิเฮ็ดหลายๆอย่างนี่พอกลับไปแล้วบ่ได้เฮ็ดจักอย่าง เฮ็ดแนวใหม่ไปตลอดเลย ปาดครึ่งออกมาเป็นตาแซ่บคักหมูสามชั้นก็ได้ ย่างนี่ก็กินกันบ่เบิดดอกนี่พี่น้องสองตอนนี่ก็สิเอาแช่ตู้เย็นไว้กินมื้อใหม่อีก แนวกินกันน้อยคนเนาะ ถ้ากินหลายๆคนแย่งกันกินนี่คงสิแซ่บดี น้ำเก๊กฮวยผู้ละขวดพอได้รองคอเนาะ